สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมก็จะมาทำการผสมพันธุ์นะฮะ คือตัวนี้มันยังไม่ได้รัดนะฮะ คือไข่กระจายแล้วนะฮะ เห็นไหม คือปลาตัวเมียมันพร้อมมากนะฮะ ส่วนตัวผู้ยังเด็กอยู่นะฮะ น่าจะประมาณ1 เดือนนะฮะตัวผู้ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมค้นพบใหม่นะฮะ อยู่ในบ่อนะฮะ เป็นกรีนชาโด้นะฮะ สีเงานะฮะ สีเขียวเงานะฮะ เงามากแบบเงา ดูนะฮะ ส่วนตัวเมียนี่เป็นกีต้านะฮะ เป็นปลากัดอีสานกีต้านะฮะ ส่วนตัวผู้เป็นปลากัดลูกผสมนะฮะ แต่ยังมีเชื้อป่าอยู่นะฮะ เชื้อป่าแก้มแดงนะฮะ เอาละฮะผมก็ได้ปล่อยทั้งสองตัวลงแล้วนะฮะ ทั้งผู้ทั้งเมียเลยนะฮะ คืออยากจะบอกว่าตัวผู้นะฮะ ยังเป็นลูกปลาอยู่นะฮะ ลูกปลาน่าจะยังไม่ถึงเดือนหรือเดือนหนึ่งนี่แหละ แต่น่าจะเป็นหัวคอกนะฮะ ตัวเขาจะเท่ากันกับตัวเมียอีสานนะฮะ ตัวเต็มวัยนะฮะ ส่วนตัวเมียนี่ผมไม่แน่ใจนะฮะว่ากี่เดือน ผมก็ซื้อเข้ามาเหมือนกันนะฮะ แต่อีสานนี่เป็นอีสานหางลายกีต้านะฮะ ส่วนตัวผู้นะฮะ มีเชื้อปลากัดเอเลี่ยนนะฮะ เอเลี่ยนหางลายนะฮะ ผมก็เลยจับทั้งสองตัวนี้นะฮะ คือตัวผู้จะเกล็ดเงาเหมือนเอเลี่ยนเขียวนะฮะ เอเลี่ยนเขียว เงาแบบเขียวเงานะฮะ เหมือนเอเลี่ยนเลยนะฮะ แต่เขาได้ผ่าเข้ากับ ปลากัดป่าภาคกลางนะฮะปลากัดแก้มแดงนะฮะ แล้วผมก็บิดออกเอาสีแดงออกนะฮะ จนมาได้แล้วก็มาเข้ากับสีทองนะฮะ แล้วก็ได้ออกมาเป็นเขียวเงาอย่างนี้นะฮะ คือผมบิดสีแดงออกเสร็จป่ะ แล้วผมก็มาเข้ากับสีทอง สีทองนี่เป็นรุ่นแรกนะฮะ มันก็เลยได้เป็นเขียวทองเงานะฮะ เงามากอะ และนี่รอบนี้ผมจะเอาเข้ากับกีต้านะฮะ เพื่อจะย้อนสายหา ปลากัดเอเลี่ยนนะฮะ ดูซิว่าลายมันจะมาหรือเปล่า โอเคครับผมก็จะปิดบ่อนะฮะ หน้าตาบ่อก็เล็กๆนะฮะ ขนาดขันก็น่าจะเท่ากันกับ ใหญ่กว่าถังน้ำ6 ลิตรหน่อยนึงนะฮะ คือพวกปลากัดข้ามสายพันธุ์เราจะไม่เพาะในที่กว้างนะฮะ มันจะลำบากในการหาตัวลูกมันนะฮะ โอเคครับผมขอบคุณที่ติดตามนะฮะ ส่วนใครที่มาใหม่นะฮะที่ผ่านทางมานะฮะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะฮะ เราจะมาอัปเดต กันไปเรื่อยๆนะฮะว่า ลูกปลาจะรอดไหม จะอัปเดตจนโตเลยฮะ แล้วผมก็ยังมีคลิปอัปเดตลูกปลากัดอีสานสีทองนะฮะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ขณะนี้ลูกปลากัด อีสานสีทองนะฮะ ก็ได้อายุประมาณ เกือบเดือนนะฮะ2 สัปดาห์ถึง3 สัปดาห์นะฮะ แต่ขนาดตัวเขาเนาะยังเล็กมากนะฮะ น่าจะโตกว่าหัวไม้ขีดนะฮะ ก็เยอะอยู่ จะเปรียบเทียบนะฮะ นี่ น่าจะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะฮะ อายุ1 เดือนนะฮะ ก็จะใหญ่กว่าตัวนี้หน่อยหนึ่งนะฮะ แต่พวกนี้ไม่ใช่นะฮะ พวกนี้เป็น ปลากัดบ่อรวมนะไม่รู้อะไรบ้าง น่าจะมีพวกอีสานพวก สายพัฒนา ป่าใต้หางยาว อะไรหลายๆคอกนะครับรวมกันอยู่ในนี้ คือมันได้บ่อละน้อยๆนะฮะ บ่อละ 5-6 ตัวผมก็มาเทรวมกันนะฮะ เพราะมันเป็นกระมังใหญ่นะฮะ โอเคครับผม พูดมากไปแล้ว อันนี้เดี๋ยวมาดูกันวันหลังนะ คือมันจะบอกไม่ได้นะฮะว่ามันจะ ก่อวอร์ดวันไหน รัดกันวันไหน ลูกออกวันไหน เพราะลูกปลาพวกนี้ออกจากวอร์ดช้ามากนะฮะ ออกจากวอร์ด 1-3 วันเลยนะฮะ ถึงจะออกจากวอร์ด และถ้านับหลังจาก 3 วันไม่เห็นตัวออกมาก็คือ จบนะฮะ แต่ผมยังไม่จบนะ ผมก็ต้องดูไปอีกประมาณเกือบอาทิตย์นะฮะ ให้ลูกไหลไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วเราก็จะเห็นลูกปลาถ้ามันรอด ถ้าไม่รอดก็คือ ทำใหม่ฮะ ประมาณ 2 อาทิตย์นะฮะ คือต้องเริ่มใหม่ คือถ้าปลาปกติก็จะประมาณ 4-5 วันใช่ไหม เราก็จะเห็นลูกปลา รอดหรือไม่รอด รอดเยอะไม่เยอะก็จะประมาณ 4-5 วันนะฮะ แต่ถ้าเป็นสายพัฒนานะฮะ ต้องอดใจรอถึง 2 อาทิตย์นะฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับ เดี๋ยวผมหาอะไรมาปิดก่อน ขอบคุณมากครับผม